อยากกินก๋วยเตี๋ยวช่างหนึ่งนั้นอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเว้นไปใช่ไหมร้านที่ประจำของช่างหนึ่งช่างแนะนำเลยช่างหนึ่งชอบร้านนี้ก็มีสูตรเด็ดน้ำพริกเผาเพื่อนๆมากินร้านนี้ช่างหนึ่งเตือนไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งปรุงนะครับชิมก่อนนะเพราะของเขาโอเคอยู่แล้วหนึ่งนะแต่ใครๆจะปรุงเพิ่มก็แล้วแต่ตามสบายก๋วยเตี๋ยวอูนกช่างหนึ่งสั่งแบบนี้มาแล้วว้าวมาแล้วครับวุ้นเส้นต้มยำพิเศษมีเล้งด้วยเพื่อนๆว้าวร่อยร่อยร่อยเมนูที่เห็นนี้หกสิบบาทธรรมดาห้าสิบบาทนะครับและจานนี้ถ้วยเติบเลยช่างหนึ่งนะไม่ปรุงเพิ่มนะครับใส่แค่น้ำพริกเผาแค่นั้นก็ฟินแล้วพี่น้องเออและสีน้ำซุปตามันช่างดูเผ็ดและร้อนแรงอย่างมากช่างหนึ่งนึกคนอดทนไม่ไหวแล้วครับว้าวดูตับสิ
สำหรับช่าง
อืมอืมรสชาติดีเลยฟินเลยอืม เพื่อนๆนะช่างหนึ่งแนะนำครับถ้าเกิดอยากจะมากินก็พยายามอย่ามาติดตอนสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะมีพระนะครับมีพระเพราะติดกับไอ้วัดหลวงพ่อพัดเนาะจะมีพระแล้วท่านก็จะมาฉันกันเยอะมากเลยช่างหนึ่งมานั่งแป๊บเดียวเองพระเต็มหมดเลยหูเหลือง
ช่างหนึ่งฉลาดแล้วมาก่อนพระฉัน <laughs> อร่อยก่อนพระฉันครับผม
บอกตรงๆนะช่างหนึ่งมากินกี่ครั้งกี่ครั้งรู้สึกฟินทุกครั้งทุกครั้งนั่นแหละแต่ว่าจะต้องหาเวลามาให้ได้เพราะว่ามันคนเยอะมากๆขายดีมากๆร้านธรรมดาแบบไม่ธรรมดานะในความรู้สึกของช่างหนึ่งใครชอบก็ชอบอ่าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ช่างหนึ่งชอบตอนนี้นะไม่ช้าแล้วบริการเร็วขึ้นกว่าเก่าเพราะแกมีลูกน้องด้วยเมื่อก่อนแกทำคนเดียวมันอาจจะต้องรอทั้งนิดนึงแต่ตอนนี้ดูสิอร่อยไม่อร่อยไม่รู้เกลี้ยงชาม
ตอบ สวัสดีครับไม่ได้คุยกันนานเลยนะ
ขายดีขายดีนะบอกตรงๆเมื่อก่อนเราเม้ามอยกันเก่งนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่เก่งแล้วเพราะว่าแกไม่ว่างคุยกับเราเลย <laughs> ขายดีขายดี <laughs> กลับก่อนแล้วไปทำงานต่อหมดตังค์แล้วอิ่มด้วยช่างหนึ่งแว้นมาจากร้านแค่สามนาทีแว้นกลับก็สามนาทีก็หกนาที <laughs> ประมาณนั้นแหละวนไปวนมาวนมาวนไปถึงร้านแป๊บหนึ่งก็ทำงานต่อลุยงานต่อได้ครับที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับใครอยากจะกินก็ไปกินนะก๋วยเตี๋ยวอู่นกนะครับสุราษฎร์ธานีครับอยู่หลังตลาดแม่ครูไปหม่ำกันนะ ร้อยร้อยร้อยพี่น้องเออ